แล้วผมถามหน่อยว่าพรรคร่วมรัฐบาลทำอะไรอยู่เนี่ย คุณปล่อยให้พรรคเพื่อไทย และมีแต่คุณภูมิธรรมเหรอคุณภูมิธรรมนี่คือเป็นขงเบ้งของกองทัพคุณเหรอแล้วพรรคคุณทั้งพรรคน่ะเป็นก๊กไหนในสามก๊กนั่นเหรอฉลาดเท่าแต่ละก๊กไหมไม่พรรคร่วมรัฐบาลคุณอยู่ไหน ถ้าเกิดสมองคุณมีน้อยนิด คุณก็ช่วยเปิดสมองของคนอื่นมาร่วมกันคิดสิ
เป็นการมองโลกแบบฉันไม่เห็นมันไม่มี ซึ่งเป็นความคิดที่ตื้นเขิน เพราะในความเป็นจริง แต่ละพรรคมีบทบาทและภารกิจในกระทรวงต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย การที่สลิ่มไม่เห็นบทบาทของพวกเขาในพื้นที่ข่าวเดียวกันกับพรรคเพื่อไทย ไม่ได้แปลว่าพวกเขาไม่ได้ทำงาน เปรียบเทียบความฉลาดของนายภูมิธรรมกับขงเบ้ง และสรุปว่าพรรคเพื่อไทยฉลาดเท่าแต่ละก๊กไหมคำตอบคือไม่พะนะ นี่ไม่ใช่การวิพากษ์นโยบาย แต่เป็นการด่าด้วยคำเปรียบเทียบที่ไร้สาระและไม่สร้างสรรค์ การเมืองไทยไม่ใช่เกมสามก๊ก แต่เป็นการทำงานร่วมกันของหลายฝ่าย ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย การลดทอนปัญญาของผู้อื่นด้วยการเปรียบเทียบเช่นนี้ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความคับแคบทางความคิดของผู้วิจารณ์เอง จุดที่น่าขันที่สุดคือ เขาเรียกร้องให้รัฐบาล เปิดสมองให้คนอื่นมาร่วมมาช่วยกันคิด แต่กลับใช้กรอบคิดแบบฉันดีคนเดียว และลดทอนศักดิ์ศรีของผู้อื่น ด้วยคำพูดที่เสียดสี เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสับสนในตัวเอง และทำให้ข้อเสนอแนะของเขาไร้น้ำหนักไปโดยปริยาย ก็ในเมื่อเขาเองยังคิดเป็นก๊กเป็นพวก แล้วจะให้รัฐบาลเปิดสมองได้อย่างไร